Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่นเล็กใครๆก็เล่น ขออนุญาตใส่เสื้อกล้ามนะครับ ไม่ไหวช่วงนี้ร้อนมาก นี่ขนาดนั่งอยู่ห้องนะ แอร์เป่าอยู่ตรงหัวเนี่ยโอ้โหโคตรร้อนเลย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะวันนี้รีบมารีวิวเลย ตัวนี้รัดคิวทุกตัวเลย นั่นก็คือเจ้านี่ครับ แทนแทนแทน Figure Rise Standard Masked Rider Ryuki และก็ดากูไรเดอร์นะ <laughs> อ่าเจ้าตัวนี้เป็น Figure Rise Standard นะครับคาเมนไรเดอร์ริวคิแล้วมันยังให้มังกรมันมาด้วย เฮ้ย ราคานี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเว้ยขอบอกเลย เออ ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มมากครับ อ่าอวยเลย อวยตั้งแต่ยังไม่ได้ประกอบเลยเนี่ย อวยเลย เออ มา นี่ข้างกล่องเห็นไหม มังกรยาวมาก เออ เนี่ย ไซส์มันเขาบอกความยาวมังกรยาวกี่เซนวะ ยาวหกร้อยสามสิบมิลลิเมตร หกจุดสาม หกจุดสามมิลลิเมตรอืมใช่ไหม น่าจะประมาณนี้ อ่า นี่ แล้วก็แถมมือมาให้เยอะเลยครับ แล้วอาวุธของริวคิมาครบเลย ดาบโล่ หัวมังกร อ่า การ์ดก็มา เออ ดีอ่ะ นี่ แล้วก็อันนี้เขาก็จะบอกว่าเขาให้ตัว stand เอาไว้โพสท่า เออ ในตำนานด้วยตอนใช้ท่าไม้ตายนั่นเอง อ่า อยากเปิดแล้วใช่ไหมล่ะ ผมก็อยากประกอบแล้วเหมือนกัน เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะไม่โม้เยอะและ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูพลาสติกข้างในกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปเปิดกล่องกันเลย เอาละครับ มาเปิดกล่องกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอย่าช้าอยู่ใย อ่ะหู เฮ้ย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 แผงแรก เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยนี่แผงสีเงินนะครับ ทำมาดีเลยอ่ะ ที่สำคัญ มันซ่อนรอยตัดด้วย เออ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย ดีอ่ะ ดีงาม เออ แผงสีเงิน อู่ลงมา ใช้ได้เลยครับ สีสวยเลยล่ะ เฮ้ย สีเงินสวยมาก แล้วก็ลง detail มาให้เยอะเลยครับ นี่ แผงแรกนะครับ นี่ขนาดแผงแรกนะ แล้วอันนี้เป็นแผง สีแดง อ่า สีแดง อันนี้แดงแบบ เหลือบๆมุกๆหน่อยนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวมังกรนะครับ แล้วก็ข้างหลัง เป็นแผงสีดำ เป็นน่าจะเป็นตัวริวคิแหละ อ่า ดูเนี่ยรายละเอียดดูตรงเท้าสิ เห็นไหมในกล้องไม่น่าจะเห็นแน่เลย เออเขาปั๊มตาสัญลักษณ์ของริวคิมาให้ด้วยที่เท้าอ่ะ เฮ้ยสวยสวยสวย มา อันนี้สีแดงน่าจะเป็นตัวของริวคินะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นตัวของมังกรนะครับ เอ๊ะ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 อ๋อ นี่แดงของตัวริวคิกับแดงของตัวมังกรต่างกันนะ เห็นปะเห็นปะเออ ในกล้องนี่เห็นชัดเลยอ่ะ อันนี้จะออกเป็นมุกๆหน่อยตัว ส่วนตัวของริวคิเนี่ยจะออกเป็นแดงด้านๆนะ เออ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 ดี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 สวยดีสวยดี แล้วก็อีกอันนึงเป็นแผงของมังกรครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นตัวของริวคิ อันนี้เป็นแผงสีดำนะครับ อ่า น่าจะเป็นช่วงแขนช่วงขาช่วงเท้า อ่า เห็นไหมเอ่ย มา แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่รู้แผงอะไรละ น่าจะเป็นแผงสีทองนะฮะ อ่า แต่มันก็ทองของบันไดอะทองอย่างนี้แหละ ทองกาแฟนี่แหละ แล้วก็อันนี้เป็นลูกตานะครับ อ่า ลูกตาของริวคิ แล้วก็อันนี้เป็น stand เอาไว้ใช้เล่นกับตัวมังกรนะครับ แล้วก็อันนี้ข้างล่างเห็นไหม อ่า การ์ด อืม การ์ดก็มา ให้มาทั้งหมด ห้าใบนะฮะ อ๋อ เป็นการ์ดเรียกหัวมังกร เรียกโล่ เรียกดาบ แล้วก็ อ่า เรียกมังกร แล้วก็สุดท้ายก็ Final Vento เนี่ยนะ ถ้าใครดูนะจะรู้นะครับว่าอีโตะโตะข้างหลายก็คืออะไร อ่ะ และอันนี้ก็แผงสีทองอีกครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายครับ <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าดีไว้ไม่ให้สติกเกอร์มา โอ้โห ริวคิทำไมสติกเกอร์เยอะขนาดนี้เนี่ย อ่ะ อ่ะ ไปต่อไม่เป็นเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้สติกเกอร์นะครับ แล้วก็แผงที่ใส่เนี่ยเป็นฐานของตัวริวคินะฮะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นแผงสีแดงก็จะเป็นตัวริวคินั่นเอง หมดแล้ว มา อึ๊บ คู่มือ โอ้ artwork สวยเนาะ นี่ ด้านหลังประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย อ่า ตรงกลางนี้เลย นี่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 ท่าโพสในตำนานครับ อ๋อ เฮ้ย มันทำได้จริงนี่แบบว่า เฮ้ย สวยนะ มาดูกันดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่แผงครับ เจ้าตัวเนี้ย น่าจะต่อไม่นานอ่ะ แต่เสียเวลาอย่างเดียวคือเสียเวลาแปะสติกเกอร์ฮะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม แผงรวมฐานสติกเกอร์ หนึ่งแผงการ์ดเซต หนึ่งแผงครับ มีแค่นี้เอง เออ แป๊บเดียวก็เสร็จ ยากตรงแปะสติกเกอร์นี่แหละ อ่า เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> ผมอยากต่อแหละไม่ใช่เรื่องไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวเราไปประกอบเจ้าริวคิให้เป็นตัวแล้วก็เจ้าดากูเลเตอร์ด้วยแล้วมาดูกันว่ามันจะอลังขนาดไหนไป ไปดูกันเลย ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้าขาเมนไรเดอร์ริวคิเสร็จแล้วนะครับเออนี่ เฮ้ยสวยนะ ดูเผินๆนึกว่าเป็น Figuarts นะเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันเป็นงานพลาสติก kit Figure Rise Standard จุดขยับโอเคเลยครับจุดขยับดีเลยฮะแน่นปึกอ่า จัดท่าจัดทางได้ดีเลยครับอ่า เท่มีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือสติกเกอร์นะครับที่แปะลงตรงบนในส่วนสีเงินน่ะอ่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะไอ้ตัว พลาสติกสีเงินเนี่ยมันจะลื่นๆหน่อยตัวสติกเกอร์จะไม่ค่อยอยู่นะครับของผมนี่แตะไปประกอบไปเออสติกเกอร์หลุดหายไปต้องมาตามหากันอีกฮะดีมันติดอยู่ที่ซอกนิ้วนะครับอ่ะ มาดูไฮไลท์ของเจ้า กล่องนี้นั่นก็คือ พญานาคอ่าไม่ใช่ครับเจ้านี่ก็คือดากูเลเดอร์ครับ หูขอบอกเลยว่ายาวมากดูล้นเฟรมเลยอะ อึ๊บนี่ดู ยาวยาวเท่าตัวผมเลยอ๋อแล้วก็มันสามารถจัดท่าจัดทางได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะจัดท่าจัดทางให้ดูละกัน มา แล้วก็ในส่วนของริวคิก็จะมีมือมาให้นะครับอันนี้เป็นมือกำอาวุธนะครับ อ่าเวลาจะใส่อาวุธต้องถอดมือตรงนี้ออกแล้วก็เอาอาวุธใส่เข้าไปนะครับอ่า ให้มาคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น มือ ทำท่าอย่างเงี้ยอ่ะมือมืออ๋อผิดอัน ขอโทษ มือทำท่าอย่างเงี้ย อ่าให้มาคู่หนึ่งครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เป็นมืออย่างเงี้ย เออผมก็ไม่รู้จะพูดว่ามืออะไรดีอ่ะอ่ะ ให้มาข้างหนึ่งครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นมือถือการ์ดครับอ่า เอาการ์ดมาให้ถือได้นี่ แล้วก็อันนี้ ก็คือการ์ดทั้งห้าใบนะครับนี่ เห็นไหมก็ไม่รู้ว่าอ่าผมไม่ได้ออกจากซองนะครับผมกลัวมันหายนะฮะ อ่า แล้วก็ อันนึงเป็นหัวมังกรนะครับอ่าที่เราเอามาใส่ที่หมัดของริวคินะครับหัวมังกรนี้นะครับอ่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นส่วน เอาไว้ติดกับโล่นะครับไว้ให้ริวคิถือโล่มาจากไหนโล่ก็มาจากตัวมังกรนะครับสามารถถอดได้นะฮะนี่ ตรงนี้ของเจ้าดากูเรเตอร์นะครับสามารถถอดได้แล้วก็ดาบ ของเจ้าดากูเรเตอร์ก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหมดาบนี่ดาบอยู่นี่ดาบอยู่ที่หางนะครับ เอามาถอดให้เจ้าริวคิถือได้นะฮะแล้วก็อันนี้อ่า อันนี้พอเวลาถอดดาบมาแล้วอันนี้เป็นปลายดาบนะครับเห็นไหมเอ่ยอ่ะชิ้นนี้เป็นปลายดาบนะครับ ที่ไม่ตัดเพราะว่า <laughs> กลัวหายเหมือนเดิมครับแล้วส่วนอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้ติดตรงไหล่นะครับให้เอาโล่มาติดตรงไหล่ของริวคินั่นเอง อ่าทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าริวคิก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบอกเลยว่า งานดีครับงานดีจริงๆสวยครับสวยอ๋อใครพลาดนี่ ถือว่าพลาดอย่างแรงเลยครับ ควรจะต้องเก็บครับแฟนๆคาเมนไรเดอร์ควรครับควรเซตนี้ต้องเก็บครับ อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปจับเจ้าริวคิแล้วก็เจ้าดากูเรเดอร์ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน Figure Rise Standard Masked Rider Ryuki เซตนี้ เฮ้ยสำหรับผมยกโป้ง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 เลย มีติเล็กๆน้อยๆเองเนี่ยที่ผมติเลยก็คือ หนึ่ง สติกเกอร์เยอะไป สอง สติกเกอร์ตรงแปะตรงชิ้นส่วนสีเงินเนี่ย เพื่อนๆระวังนะครับ อย่าไปโดนมันเยอะ ด้วยความที่สีเงินมันมีเหมือนเคลือบอะไรลื่นๆไว้อะ ตัวสติกเกอร์อะมันก็แปะแต่มันจะไม่ค่อยอยู่ถ้าเราไปโดนมันปุ๊บมันก็จะขยับ บางทีเนี่ยถึงขั้นหลุดออกไปเลยก็มีของผมนี่หลุดออกไปเลยดีไปติดอยู่ที่ซอกเล็บดีไม่หลุดล่วงหายไปไหน อ่ะ ก็มีข้อควรระวังแค่นี้เองเล็กๆน้อยๆโดยรวม ยกโป้ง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 ใครที่พลาดเนี่ย โอ้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับอ่ะ เอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับหรืออยากจะแนะนำติชมรายการหรืออยากจะให้ผมไปรีวิวอะไรก็แนะนำกันได้ครับเอาเป็นว่าวันนี้ Hobby Bear ก็ไปแล้วครับแต่ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งให้ดูก่อนใครไงครับช่วงนี้โควิดระบาดหนักดูแลตัวเอง Take care yourself นะครับล้างมือบ่อยๆสวมแมสก่อนออกจากบ้านกินร้อนช้อนเราเองดูแลตัวเองกินน้ำเยอะๆเพื่อสุขภาพที่ดีเราต้องผ่านไปได้ด้วยกันอ่ะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย Hobby Bear